ด้วยอนาคตอันสดใสของธุรกิจขายตรงที่มีมูลค่าทางการตลาดหมุนเวียนกว่า สี่หมื่น ล้านบาท และอัตราการเติบโตกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี รวมทั้งการเริ่มต้นสร้างรายได้ด้วยเงินลงทุนต่ำ เป็นเหตุผลที่ไม่น่าแปลกใจที่คนไทยกว่า หก ล้านคนหันหลังให้กับงานประจำและตัดสินใจเข้าสู่การทำงานในแบบธุรกิจขายตรง ซึ่งนับว่าเป็นธุรกิจประเภทที่ต้องจับตามองเป็นอย่างยิ่งในปัจจุบัน เพราะมีผู้ที่ประสบความสำเร็จเป็นจำนวนมากที่สามารถเติมเต็มให้ชีวิตในส่วนที่ขาดหายไป ไม่ว่าจะเป็นการมีครอบครัวที่อบอุ่น มีความเป็นอยู่ที่ดีจากรายได้ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามความทุ่มเทที่มีให้ต่อการดำเนินธุรกิจ ในทุกวันนี้มีธุรกิจขายตรงเกิดขึ้นในเมืองไทยมากมายหลากหลายประเภท บริษัทเจริญโอสถ International Network จำกัดก็เป็นหนึ่งในองค์กรที่ดำเนินธุรกิจในรูปแบบการขายตรง ซึ่งได้ถูกนิยามให้เป็นคลื่นลูกใหม่ที่ถูกจัดให้อยู่ในระดับแถวหน้าของผู้ประกอบการธุรกิจขายตรงในเมืองไทย จากจุดเริ่มต้นด้วยคุณภาพที่ดีของผลิตภัณฑ์ ยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิง ซึ่งเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางจากผู้บริโภค ชื่อเจริญโอสถจึงได้ก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคนไทย ภายใต้ผู้กุมบังเหียนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลอย่างดอกเตอร์สมชาย หัชลีลหา ประธานกรรมการ และคณะผู้บริหารที่ต่างก็ยึดมั่นในอุดมการณ์เดียวกัน คือต้องการสร้างธุรกิจซึ่งเป็นโอกาสให้คนไทยได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และมาถึงวันนี้ บริษัทเจริญโอสถ International Network จำกัด ก็สามารถประสบความสำเร็จด้วยผลประกอบการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงเกือบ หนึ่งพัน ล้านบาท กว่าที่บริษัทเจริญโอสถ International Network จำกัด จะประสบความสำเร็จเฉกเช่นวันนี้ได้นั้น วิสัยทัศน์ของบริษัท คือ จะต้องเป็นบริษัทขายตรงไทยแบบเครือข่าย ที่สนองต่อความต้องการและความคาดหวังของสมาชิกซึ่งเป็นหุ้นส่วน ด้วยเครื่องมือนวัตกรรมทางการตลาดที่แข่งขันได้ โดยมีพันธกิจที่ตั้งมั่นว่าบริษัทจะพัฒนาเทคโนโลยีออนไลน์ ที่จะให้สมาชิกสามารถดำเนินธุรกิจขายตรงได้ทุกที่ทุกเวลา บริษัทจะมีการขยายสาขาเพื่อรองรับการขยายธุรกิจทั่วประเทศ บริษัทจะหาสินค้าที่มีคุณภาพที่ตอบสนองทุกความต้องการ ไม่ว่าจะผลิตเองหรือพันธมิตร บริษัทจะเน้นในเรื่องของกฎระเบียบและความเป็นมาตรฐานสากล บริษัทจะสร้างนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อเติมเต็มความคาดหวังของสมาชิก บริษัทจะสร้างเครื่องมือและระบบที่จะทำให้ผลประโยชน์ของสมาชิกซึ่งเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจของบริษัทสามารถเป็นมรดกตกทอดตลอดไป ร้านสะดวกซื้อจอยมาร์ทเป็นกลยุทธ์สำคัญทางการตลาดของบริษัทเจริญโอสถ International Network จำกัด ที่เล็งเห็นถึงไลฟ์สไตล์ของคนไทยในปัจจุบันที่มีแต่ความรีบเร่งแข่งขันกับเวลา ร้านสะดวกซื้อจอยมาร์ทจึงถือกำเนิดขึ้นบนหลักการง่ายๆคือสะดวกและสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ครบถ้วน ไม่ว่าจะต้องการซื้ออะไรเมื่อไหร่หรือที่ไหนจอยมาร์ททั่วประเทศคือคำตอบที่คุณต้องการ ด้วยสินค้าที่มีจำหน่ายในร้านกว่า สี่พัน รายการไม่ว่าจะเป็นยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิง ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพที่เป็นตัวเบิกทางให้คนทั่วไปได้รู้จักเจริญโอสถรวมทั้งผลิตภัณฑ์คุณภาพต่างๆของบริษัทเจริญโอสถ International Network จำกัดเองในหลายกลุ่มสินค้าคือกลุ่มผลิตภัณฑ์อาหารเสริม กลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางคุณภาพเพื่อความงาม กลุ่มผลิตภัณฑ์สินค้าอุปโภคบริโภค กลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าและกลุ่มผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตร รวมทั้งสินค้าจากบริษัทพันธมิตรอีกหลายร้อยรายการ นอกจากนี้บริษัทเจริญโอสถ International Network จำกัดยังเพิ่มช่องทางการชำระเงินให้สะดวกมากยิ่งขึ้นด้วยการร่วมกับธนาคารพาณิชย์ชั้นนำของเมืองไทยในการออกบัตรเดบิตวีซ่าอิเล็กตรอนในรูปแบบของบัตรสมาชิกที่นอกจากจะสามารถใช้ชำระค่าสินค้าได้ที่ร้านจอยมาร์ทเองแล้วผู้ถือบัตรยังสามารถใช้บัตรนี้ในการใช้จ่ายได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วโลกอีกด้วย Convenience เอ็ม แอล เอ็ม Department Store แห่งแรกในประเทศไทย ด้วยงบการลงทุนสูงถึง ยี่สิบ ล้านบาทคือก้าวต่อไปของบริษัทในอันที่จะมุ่งเน้นถึงความแตกต่างอย่างมีชั้นเชิงและสามารถตอบโจทย์ของการทำธุรกิจขายตรงได้อย่างสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้สมาชิกสามารถขยายธุรกิจและกลุ่มลูกค้าได้กว้างมากขึ้นอย่างไร้ขอบเขต อีกทั้งตัวบริษัทเองก็ยังถือเป็นการขยายฐานที่มั่นเพื่อเตรียมต้อนรับสินค้าคุณภาพจากบริษัทพันธมิตรต่างๆที่จะเข้ามาร่วมธุรกิจในอนาคตอีกด้วย นอกจากที่บริษัทเจริญโอสถ International Network จำกัดจะมีการประชาสัมพันธ์ธุรกิจอย่างต่อเนื่องในหนังสือพิมพ์นิตยสารทางธุรกิจชั้นนำและสื่อต่างๆแล้ว ปัจจุบันทางบริษัทกำลังจัดเตรียมการประชาสัมพันธ์ธุรกิจสู่สายตาสาธารณชนโดยตรงมากยิ่งขึ้น ด้วยการทุ่มเม็ดเงินกว่า สิบ ล้านบาทเพื่อจัดทำแคมเปญภาพยนตร์โฆษณาชิ้นแรกของบริษัท ทั้งนี้เพื่อเพิ่มโอกาสในการทำธุรกิจแก่สมาชิกและยังเป็นการย้ำเตือนถึงการก้าวขึ้นเป็นหนึ่งในผู้นำแห่งธุรกิจขายตรงของเมืองไทยอีกด้วย และด้วยนโยบายหลักของบริษัทในอันที่จะส่งเสริมให้คุณภาพชีวิตของคนไทยดียิ่งยิ่งขึ้น การอุทิศตนเพื่อสร้างสิ่งที่ดีกลับคืนสู่สังคม จึงเป็นกิจกรรมหลักที่บริษัทเจริญโอสถ อินเตอร์เนชั่นแนล เน็ตเวิร์ก จำกัดและสมาชิกไม่เคยละเว้น และยังได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อสังคมในวาระต่างๆติดต่อกันมาเป็นประจำในทุกๆปี จากความสำเร็จของผู้จำหน่ายที่มีการขยายธุรกิจอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสามารถเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของวิถีชีวิตที่ดีขึ้น ทุกวันนี้ผู้ประสบความสำเร็จเหล่านี้ สามารถถึงพร้อมด้วยความมั่นคงในชีวิต ทั้งจากรายได้ประจำที่มีตัวเลขสูงถึง หก และ เจ็ด หลัก และยังนำมาด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก ไม่ว่าจะเป็นบ้าน รถ หรือทรัพย์สินอื่นๆ ที่มาช่วยเติมเต็มความฝันให้กับชีวิตครอบครัว อีกทั้งยังสามารถวางแผนอนาคตให้กับลูกๆ ในภายภาคหน้าได้อย่างเพียบพร้อมสมบูรณ์ ทั้งหมดนี้ย่อมแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของแผนการขายการตลาดของบริษัทเจริญโอสถ อินเตอร์เนชั่นแนล เน็ตเวิร์ก จำกัด ที่มุ่งเน้นให้เครือข่ายทั้งระบบมีความสุข นั่นคือตัวบริษัทได้ในระดับที่พอใจ ในขณะที่สมาชิกก็ได้ในระดับที่น่าพอใจเช่นเดียวกัน ซึ่งเปรียบเสมือนการเป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกัน และพร้อมที่จะเดินเคียงคู่กันไปสู่ความเป็นผู้นำในธุรกิจขายตรงของประเทศไทย และแม้ว่าธุรกิจจะมีการเติบโตก้าวหน้าไปเพียงใด แต่สิ่งที่ยังคงเป็นหัวใจสำคัญก็คือการดำเนินชีวิตอย่างมีเหตุผล และรู้จักเก็บออม เพราะนั่นคือสิ่งที่ทำให้ทุกคนสามารถสร้างความสำเร็จให้กับตนเองได้อย่างยั่งยืน เจริญโอสถธุรกิจขายตรงสะดวกซื้อโดยคนไทยเพื่อคนไทย